เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรเลื่อนน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักและเปลี่ยนแปลงไป
เห็นเขาครั้งแรกในเฟซของเพื่อน ก็เห็นเขาแบบว่าเออน่ารักดี ก็เลยแบบเอออยากรู้จักแล้วก็เลยให้เพื่อนแนะนำให้ เพื่อนก็เลยแบบว่าเออให้ไปเจอที่มหาลัย เออผมก็ไปแล้วแบบเออเขาก็แบบเหมือนกับไม่สนใจเราอะไรเงี้ย อืมจนกลับมาก็เพื่อนก็เลยให้เบอร์มา แล้วก็เออได้โทรคุยกับเขา ก็แล้วก็คุยกันตลอด
พื่อนมาบอกว่ามีเพื่อนชอบ ก็ขอเบอร์ก็เออก็ให้ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาหาที่มหาลัยก็คือเหมือนแบบมารับเพื่อนก็คือเหมือนแบบว่าจะให้เราไปกินข้าวด้วยแต่พอดีไม่ว่างอะไรเงี้ยเขาก็มา ขับรถมาแล้วเขาแบบใส่แว่นดำอ่ะ แล้วคือไม่ชอบผู้ชายแบบใส่แว่นดำแล้วก็มองหน้าคือแบบเราไม่รู้เราไม่เห็นสายตาอะไรอย่างเงี้ย เราจะเออไม่สนใจอะไรเงี้ยเขาแต่เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาโบกมือบ๊ายบายแต่แบบเราไม่มองอะไรเงี้ยเราเดินผ่านไป ทำไมถึงเลือกเขาล่ะคะ เขาเป็นเพื่อนเป็นทุกๆอย่างที่เข้ามาเติมเต็มชีวิต เป็นคนที่ไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้น จะร้ายจะดี เขาก็ยังอยู่เคียงข้างเราเสมอ ไม่ว่าจะถูกหรือจะผิด
ก็ทำไมถึงเลือกเขาก็อย่างอื่นเลยผมชอบนิสัยเขาที่เขาแบบขี้อ้อนเหมือนเด็กเวลาแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอย่างเงี้ยผมว่าเขาน่ารักดีก็ไม่เคยบอกเขาเหมือนกันว่าผมชอบเขาตรงนี้
อืม
แต่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแบบว่าให้กำลังใจคอยปลอบ คอยแบบเออเพื่อแก้ปัญหาเพื่อหาทางออก
ก็สัญญา ว่า จะดูแล ให้ดีที่สุด จะงี่เง่าให้น้อยลง สัญญา
เขาก็เออจะสัญญาว่า จะดูแล เออให้ดีที่สุด จะใจเย็นลง ก็จะรับฟังตัวให้มากกว่านี้
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรเลื่อนน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นาน แต่ก็ไม่เคยทำให้รักและเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทั้งจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอ่ยที่เธอคนเดียวจนตาย